สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2025 นะคะ วันนี้เรามีสัญญาณที่น่าสนใจมาก ๆ เลยในตลาดคริปโตที่อยากจะชวนมาดูกันค่ะ คือเรื่องของ Open Interest หรือ OI ที่มันลดลงต่อเนื่องถึง 21%ในช่วง 90 วันที่ผ่านมา
ครับ ข้อมูลจาก CryptoQuant นี่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ เขาชี้ว่ามันอาจจะคล้ายๆ กับช่วงก่อนที่ตลาดเคยฟื้นตัวแรงๆ ในอดีต แต่คำถามคือ เอ๊ะ ครั้งนี้มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรแฝงอยู่ เรามาเจาะลึกกันค่ะ ก่อนอื่นทวนกันนิดนึงนะคะ Open Interest หรือ OI เนี่ยมันคือจำนวนรวมของสัญญาฟิวเจอร์สที่ยังเปิดค้างอยู่นะคะ ไม่ว่าจะ long หรือ short
ครับผม
การที่ OI มันลดลงเนี่ยมันสำคัญนะคะ เพราะมันสะท้อนว่าอาจจะมีการปิดสัญญาลดการใช้ leverage ลง
ใช่ครับ คือลดเงินกู้ในการเทรด ซึ่งมันก็ส่งผลต่อความเสี่ยงโดยรวมของตลาดได้
เอาละค่ะ มาลองแกะข้อมูลนี้กัน CryptoQuant เขาบอกชัดเลยว่าตลาดกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า deleveraging
อืม การล้าง leverage
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าตลาดกำลังพยายามลดความร้อนแรง ลดความเสี่ยงส่วนเกินออกไป
ครับ สิ่งที่น่าสนใจในการลดลงของ OI ตรงนี้คือ กลไกของมันนะครับ การลดลงแบบนี้มันแปลว่า มีคนปิดสัญญาฟิวเจอร์สมากขึ้น อาจจะปิดทำกำไร ขาดทุน หรือว่าล้างพอร์ตไปเลย หรือที่สำคัญกว่านั้นคือ มันอาจจะบีบคนที่ใช้ leverage สูงๆอะครับ พวก over leverage ให้ออกจากตลาดไป
อ๋อ ไม่ว่าจะออกเองหรือว่าโดนบังคับขาย forced liquidation
ใช่ครับ ผลก็คือตลาดโดยรวมมันก็จะแบบว่าเบาลง ความเสี่ยงที่เกิดการเทขายหนัก ๆ หรือ liquidation cascade ก็น้อยลงไปด้วยครับ
ค่ะ ทีนี้จุดที่ทำให้คนสนใจมาก ๆ ก็คือ การเปรียบเทียบกับอดีตที่CryptoQuant เขาเอามาให้ดู อย่างตอนกันยายน 2024 OI ลดไป 24%
ครับ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานตลาดบิตคอยน์ก็เริ่มฟื้น หรืออีกทีก็เมษายน 2025 OI ลดไปตั้ง 29%
อือหือ เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยการ rebound ที่ค่อนข้างแรง ตอนนี้เนี่ย OI ลดลงมา 21%ตัวเลขมันดูใกล้เคียงกันเลยนะคะ
ครับ ถ้าเรามองในภาพรวมการลด leverage ในช่วงที่ตลาดแบบว่ามีแนวโน้มเป็นขาขึ้น หรือกำลังพยายามสร้างฐานส่วนใหญ่มักจะถูกมองว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะ
อืม เพราะอะไรคะ
เพราะมันเหมือนการทำความสะอาดตลาดนะครับ ช่วยกำจัดตำแหน่งที่มันสุ่มเสี่ยงมากๆออกไป ลดโอกาสที่ราคาจะถูกกดดันแรงๆ จากการบังคับขายทำให้โครงสร้างตลาดมันมีเสถียรภาพมากขึ้น
เหมือนสร้างฐานให้แข็งแรงขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ต้องย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าอันนี้มันไม่ใช่สัญญาณการันตีว่าราคาจะต้องขึ้นทันที มันแค่บอกว่าสภาวะความเสี่ยงในระบบมันลดลง ซึ่งอาจจะเอื้อให้ปรับตัวขึ้นได้ดีขึ้นในอนาคต
ค่ะ แน่นอน การตีความข้อมูลก็ต้องมองหลาย ๆ มุมนะคะ มุมหนึ่งการ deleveraging ครั้งนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีมาก ว่าระบบกำลังรีเซ็ตตัวเอง
ครับกำจัดฟองสบู่ในตลาดฟิวเจอร์ส
ทำให้ตลาดแข็งแกร่งขึ้น พร้อมรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม เหลือแต่ผู้เล่นที่แบบว่าสถานะมั่นคงกว่า
แต่อีกมุมหนึ่งที่เราก็ต้องระวังเหมือนกันก็คือการ deleveraging เนี่ยมันจบแล้วหรือยัง
อ่าจริงด้วยค่ะ
ครับ มันอาจจะเป็นแค่ระลอกแรก แล้วอาจจะมีปรับฐานลงอีก เพื่อเคลียร์ OI ที่เหลืออยู่ก็ได้ แล้วอีกอย่างคือ OI มันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะครับ มันสัมพันธ์กับปัจจัยอื่นด้วย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น กระแสเงินทุนไหลเข้าออกใน Bitcoin ETF นะครับ ถ้าเงินยังไหลออกเรื่อยๆ เนี่ย การลดลงของ OI อย่างเดียวอาจจะช่วยได้ไม่มากนัก
ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องปัจจัยภายนอกอื่น ๆ อีก อย่างเรื่องเศรษฐกิจมหภาค
ใช่ครับ หรือนโยบายกำกับดูแลในสหรัฐที่ยังไม่ชัดเจน พวกนี้ก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่น และก็ทิศทางราคาได้
โดยเฉพาะช่วงราคาที่นักวิเคราะห์บางคนมองว่าอ่อนไหวเป็นพิเศษ ถ้ามีข่าวไม่ดีออกมา
ครับ เรื่องนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญ ว่าการลดลงของ OI ครั้งนี้เนี่ย มันเหมือนครั้งก่อนๆจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันมีปัจจัยเฉพาะหน้าที่ที่แตกต่างออกไป แล้วพวกผู้เล่นรายใหญ่ล่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่
กำลังเก็บของหรือรอทุบ
ครับ อาจจะกำลังทยอยสะสม หรืออาจจะรอจังหวะให้ลงไปอีกก็ได้ ดังนั้นดูแค่ OI อย่างเดียวไม่พอครับ ต้องดูวอลลุ่มการซื้อขายจริงด้วย ดู Fund Flow ของ ETF แล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจประกอบกันเสมอ
ค่ะ งั้นสรุปแล้วข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ การที่ OI ลดลง 21%ใน 90 วันที่ผ่านมา ก็เป็นสัญญาณชัดเจนของการล้าง leverage ในตลาดฟิวเจอร์ส
ครับ
ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆ กับช่วงก่อนที่ตลาดจะฟื้นตัวในอดีตตามข้อมูลของ CryptoQuant นะคะ
อืม
มันช่วยลดความเสี่ยงในระบบลง แต่ก็ยังไม่ใช่สัญญาณซื้อขายโดยตรงนะคะ ต้องใช้ประกอบกับข้อมูลอื่น ๆ ด้วยเสมอ
ใช่ครับ ผมขอทิ้งท้ายเป็นข้อคิดไว้นิดนึงนะครับว่า แม้ข้อมูล OI จะดูเหมือนชี้ไปในทางที่ดีขึ้น คือลดความเสี่ยงภายในลง ซึ่งอาจจะดีต่อสุขภาพตลาดในระยะกลางถึงยาว แต่คำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบชัดๆ ก็คือ ไอการล้างบาง leverage ครั้งนี้เนี่ย มันพอหรือยังที่จะสร้างฐานที่มั่นคงจริง
ค่ะ หรือสุดท้ายแล้วปัจจัยภายนอกอย่างทิศทางเงินทุน ETF
ๆ ครับ และสภาวะเศรษฐกิจโลกจะเข้ามาเป็นตัวกำหนดเกมตัวจริงกันแน่ ตลาดเบาลงเพื่อเตรียมขึ้นต่อ หรือเป็นแค่การพักก่อนจะเจอความผันผวนระลอกใหม่
น่าคิดมากค่ะ เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Crypto News นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญในโลกคริปโตค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ